รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกาแฟคูสเลน
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้องมองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินสิคะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ 9 มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกับปุ๋ยและพี่กิฟต์เช่นเคยนะคะ กับรายการ
ค่ะ
9 มิลลิเมตรค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็ต้องเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะพี่กิฟต์ในบางพื้นที่อย่างภาคเหนือนะคะ
ค่ะ
ก็เริ่มมีอากาศหนาวเย็นปกคลุมบ้างแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราเองนะคะก็ควรจะเตรียมยารักษาโรคนะคะเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มค่ะ
ค่ะ
เช่นเสื้อกันหนาวนะคะ กางเกงขายาวค่ะ
ค่ะ
และผ้าห่มนะคะ เพื่อเตรียมรับมือกับฤดูหนาวที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ค่ะ
ตกสะเก็ดแรกวันนี้นะคะ ไปกันถึงประเทศจีนเลยค่ะพี่กิฟต์ปุ๋ยจะพาไปดูเจดีย์นางพญางูขาวนะคะ
ค่ะ
ที่เมืองหางโจวค่ะ
นอกจากนี้นะคะพี่แจ็คกะรีนของเราค่ะ ยังพาชมธรรมชาติที่ทะเลสาบซีหูอีกด้วยนะคะ สกู๊ปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
นี่ค่ะที่อยู่ด้านหลังเป็นเจดีย์นางพญางูขาวนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อของหางโจวนะคะ แล้วก็
เป็นเจดีย์ในตำนานนะคะ ที่เราได้ติดตามดูเนี่ยแหละค่ะเขาว่ากันว่านะคะนางพญางูขาวเนี่ย ถูกเขาเรียกอะไรจับขังเอาไว้ที่นี่ด้วยนะคะ เป็นเจดีย์7ชั้นค่ะที่สำคัญนะคะ
และที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็เป็นซากสถูปค่ะ ซึ่งเก่าหักพังแล้วก็มีการสร้างใหม่เป็นเจดีย์สูง7ชั้นครอบเอาไว้ตามความเชื่อในตำนานค่ะ โดยด้านบนนะคะก็จะมีวิวที่สวยงามมากๆ สวยงามพอกับหน้าแจ็คกะลีนเลยอ่ะนอกจากนี้นะคะยังมีภาพแกะสลักเล่าตำนานนางพญางูขาวซะด้วยโอ้โหชมกันเต็มที่เลย
และที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นภาพแกะสลักนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องเล่าของตำนานนางพญางูขาวนะคะ ก็เป็นรูปภาพนะคะ ภาษาจีนอาจจะอ่านไม่รู้เรื่องแต่ดูภาพประกอบเอาก็น่าจะรู้เรื่องนะคะ ก็ดูกันไปตามนี้เลยละค่ะ
นั่นแน่ๆสกู๊ปนี้ยังไม่หมดเท่านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะมาชมตำนานนางพญางูขาวไปแล้ว เจแจ๊กกะรีนของเราก็จะพาล่องเรือชมวิวทิวทัศน์สวยงามของทะเลซีหูกันด้วย
และที่เห็นด้านหลังอยู่นี้นะคะ ก็คือทะเลสาบซีหูนั่นเองค่ะ ก็คือที่กวางโจวค่ะ ที่นี่จะบอกว่าบรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็อากาศตอนนี้ค่ะกำลังเย็นพอดีเลยค่ะ แล้วก็เป็นจุดกำเนิดนะคะของวรรณกรรมต่างๆ
โอ้โห ทะเลซีหูที่ประเทศจีนเนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะ ว่าแต่ล่องเรือที่ประเทศจีนเสร็จแล้วนะคะ ก็มาล่องเรือที่บ้านเราด้วยนะเจ้มาตอนนี้น้ำท่วมเยอะเลย
Okay.
ตกสะเก็ดช็อตต่อไปนะคะ จะ Amazing น่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเนเน่อีกแล้วนะคะ ครั้งนี้เนเน่อยู่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้านั่นเองนะคะ แต่ครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะมาชมการไหว้กันค่ะว่า การไหว้แบบนี้นะคะ จะมีพิธีกรรมอย่างไรบ้าง
โดยพระบรมรูปทรงม้าที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่นะคะ ก็เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั่นเอง ซึ่งเป็นความร่วมมือร่วมใจของประชาชนที่สร้างถวายพระองค์ ซึ่งขณะที่พระองค์ยังดำรงพระชนชีพอยู่นั้น พระองค์ก็ได้พระราชดำเนินเป็นประธานเปิดพระบรมรูปทรงม้าด้วยพระองค์เองด้วยค่ะ
ทราบมาว่าท่านจะชอบสีชมพูเป็นพิเศษ อันนี้พอทราบไหมคะ
ก็จริงๆแล้วท่านเนี่ยชอบทั้งแดงทั้งชมพูแหละครับ แต่ว่าวันอังคารเนี่ยพอดีตรงกับวันเกิดท่านแล้วก็เป็นสีชมพูพอดีก็เลยกลายเป็นว่าท่านชอบสีชมพู
มีเพื่อนๆอะไรเนี่ยที่นับถือท่านแขวนเหรียญใหญ่ๆนะฮะ แล้วท่านก็บันดาลหรือให้ในสิ่งที่ขอและประสบความสำเร็จ
ส่วนประชาชนบางคนนะคะยังนิยมจัดเป็นโต๊ะหมู่บูชา ก็จะประกอบไปด้วยบายศรีหมากพลูบุหรี่เหล้าไวน์สตางค์แถมยังมีน้ำมนต์เชิงเทียนกระถางธูปซึ่งถือเป็นการจัดอย่างบูชาเทพ
งั้นเราเปลี่ยนอารมณ์นะคะ มาดูเจ้าลิงจ๋อแสนรู้กันบ้างค่ะ ที่โรงเรียนฝึกลิงนั่นเองค่ะ
น้องปุ๋ยคะเขาบอกว่าจะน่ารักแสนรู้แค่ไหนเนี่ยให้จับตามที่เจ้าจ๋อให้ชื่อไข่มุกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ฟุกอยู่ที่โรงเรียนลิงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ฟุกพาท่านผู้ชมมาชมความน่ารักของลิงและลิงพวกนี้บ่ได้มีความน่ารักเพียงเดียวเขายังมีความสามารถที่จะโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
โดยวันนี้นะคะน้องฟุกของเราจะพาไปดูลิงจักจักลักจริงจริง
ฝึกนี่ต้องฝึกกลางคืนครับ กลางคืนแล้วก็เพราะว่าลิงเนี่ยสมาธิสั้น ถ้าเราต้องคุยกับเขาจุดเทียนคุยกับเขาให้เงียบๆเนี่ยพอเขามีสมาธิเนี่ย เราก็จะใช้คำพูดที่เพราะๆเอาลูกเอา จะให้ใช้เขาทำเนี่ยเขาทำอะไรได้ทุกอย่างครับ
ไปดูความสามารถของลิงน้อยกันดีกว่าค่ะ
ตรงไหนครับเลข6ครับผม
โอ้โหขี้น่ารักเชียวเอ้าใครอยากจะมาดูความสามารถพิเศษของน้องลิงน้อยเนี่ยจะสามารถมาได้ที่ไหนจ๊ะหนุ่มฟุก
สามารถมาได้ที่โรงเรียนลิงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอเค
โอ้โหฉลาดเกินลิงจริงๆเลยนะคะ แต่เห็นน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะน้องปุ๋ยดุไม่ใช่เล่นเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ และพิเศษส่งท้ายเลยนะคะ วันนี้เรามีภาพบรรยากาศการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะ จากเหล่าอาสาสมัครของแต่ละจังหวัดนะคะ และงานนี้เองก็จัดโดยกระทรวงมหาดไทยด้วยค่ะ
สกู๊ปนี้ก็ยังเกาะติดหนึบอยู่ที่สถานการณ์น้ำท่วมก็เป็นการร่วมมือร่วมใจของกระทรวงกลาโหมจับมือ กับกระทรวงมหาดไทย นอกจากจะมาแจกของกันแล้วนะคะ ก็ยังมีการทำอาหารโชว์ด้วยแม่ อร่อยแน่
สมาคมแม่บ้านของสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมมาด้วยนะครับ มาเยี่ยมมาทำกับข้าว
รู้สึกมั่นใจไหมคะท่าน
แต่นี่มันงานง่ายๆอ่ะมันทำง่ายเกิน
เรามีหน่วยงานหลายหน่วยงานเข้ามาทำกิจกรรมนี้ ไม่ว่าทางกระทรวงกลาโหมโดยสำนักงานปลัดกระทรวงนะท่านปลัดมาเองวันนี้
จึงบอกเพื่อน
ครั้งหน้านะคะ ถ้าเรามีภาพบรรยากาศการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ไหนเนี่ยห้ามพลาดชมรายการเด็ดขาดค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะ กลับมาติดตามกันได้ค่ะ เกี่ยวกับแผนการรับมือของเทศบาลนครปากเกร็ดนะคะ ว่าเขามีวิธีในการรับมืออย่างไรบ้าง ให้รอดพ้นจากสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ค่ะ